สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะพบกับดิฉันในรายการรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสสัปดาห์นี้นะเราจะพาท่านผู้ชมค่ะไปชมนะคะกิจกรรมการส่งเสริมการอยู่ด้วยกันในสังคมนะคะของน้องๆนักศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเราไปพูดคุยกับเขานะคะว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เขาได้มาเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา
ทั้งสองด้าน ทั้งสองด้าน เรามีโลกแล้วเราจะทำให้ลูกเขานะครับประสบความสำเร็จ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายไบฮากีมูดอ ชื่อเล่นชื่อกี้ ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่ สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
ครับเอ่อก่อนที่น้องกี้จะมาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนี้ไม่ทราบว่าทำงานอะไรได้ทำงานแล้วยัง
ทำงานแล้วครับ ทำงานอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองตากใบครับ
เหตุผลหนึ่งที่เรียนสาขาประถมวัยเพราะว่าทำงานอยู่ที่ศูนย์ด้วยหรือเปล่า
ที่ศูนย์ด้วยครับ
คือทางทางทางศูนย์แนะนำให้มาเรียนหรือว่าเราอยากมาเรียนเองคะ
อยากมาเรียนเองครับ
เพื่อ
พอดีติดต่อทางเน็ต
ค่ะ ค่ะก็คือได้ดูข่าวสารการรับสมัคร
ได้ดูข่าวสารการรับสมัคร
ทางอินเทอร์เน็ต
ทางอินเทอร์เน็ต
ค่ะรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ ก่อนหน้าก่อนหน้าที่เราจะมาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเราได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้มาเรียนในความรู้สึกตอนนั้นเราคิดว่ายังไง
รู้ รู้สึกดีครับ
ค่ะแล้วในตอนนี้ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสแล้ว รู้สึกยังไงภูมิใจไหมที่เรามา
รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าได้มีเพื่อนใหม่
อ่าฮะ
เข้ามาครับผม
อ่าเราน้องน้องกี้น้องกี้นี่อ่าต้องเรียนปรับพื้นฐานกี่ตัวคะ
สองตัว
วิชาอะไรบ้างเอ่ย
วิชาภาษาอังกฤษแล้วก็วิชาวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์นะคะ สองสองตัวนั้นก็คือผ่านไปเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างกับการปรับพื้นฐานที่ผ่านมา
ไปแล้วเรียบร้อย
รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีรู้สึกก็ดี
ความรู้แน่นขึ้นไหมคะ
รู้สึกว่าเพิ่มความรู้
อ่าฮะ
ให้ตัวเองยิ่งขึ้น
ค่ะแล้วกับวันนี้ที่เราได้เข้าโครงการเสริมสร้างคุณลักษณะที่พึงประสงค์ในการอยู่ร่วมกันในสังคมรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากๆ
มันเหมือนกับการรับน้องไหมย่อยๆไหมหรือว่ายังไงในความรู้สึกของน้องกี้เองในการได้เข้าโครงการนี้
มันมันไม่เหมือนกับรับน้องเลย มันเหมือนกับว่ามาเรามาเพิ่มเรามาหาความรู้อะไรเพิ่มเติม
ค่ะ คือมาพูดคุยมาเจอเพื่อนๆแล้วเจอเพื่อนๆที่อยู่ในสาขาเดียวกันกี่คนแล้วเอ่ย
พูดคุยมาเจอเพื่อนๆ วันนี้เจอประมาณสามคนสาขาการปฐมวัย
แล้วกับการที่ว่าเรามาอยู่ที่นี่เราได้เจอเพื่อนใหม่แล้วประมาณกี่คนเอ่ย
ประมาณเกินเกินร้อย
เกินร้อยแล้วได้รู้จักน้องๆพี่ๆเนาะ
ได้รู้จักน้องๆพี่
ในตอนนี้เราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสละ ก้าวแรกในการเดินเข้าสู่รั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาส รู้สึกยังไงนอกนอกเหนือจากคำว่าดีใจเรามีความรู้สึกยังไงแล้วเรามีความคาดหวังยังไงต่อไปกับชีวิตเรา
ๆคาดหวังว่าอนาคตข้างหน้า มันจะ ทำให้เรามี อนาคตที่ดีในวันข้างหน้า
คืออีกสองปีอีกสักประมาณสามปีข้างหน้าเราจะอยู่ในชุดครุยของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
แน่นอนครับ
แน่นอนเราจะถึงจุดจุดนั้นให้ได้
แน่นอน
ค่ะแล้วอยากฝากอยากฝากอะไรให้กับเพื่อนๆที่พลาดโอกาสในการเข้าศึกษาต่อที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในปีนี้
สำหรับปีนี้สำหรับน้องๆว่าพี่ๆที่พลาดโอกาสแล้ว ปีหน้าเราสามารถมา สมัครเรียนอะไรใหม่ได้
นะก็จะได้มาเจอกับน้องกี้นะคะ
เจอน้องกี้ครับผม
นะคะนี่ค่ะน้องกี้ค่ะอาจจะเป็นชายหนุ่มเดียวในสาขาประถมวัยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งในช่วงของเปิดภาคเรียนนะคะว่าน้องกี้จะเป็นชายหนุ่มเดียวของสาขาประถมวัยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องสาวๆกันค่ะว่าเขามีความรู้สึกไงบ้างที่เขาได้มาเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสสำหรับน้องกี้ขอบคุณ ท่านผู้ชมด้วยค่ะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสายใจพงษ์ภักดีนะคะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาการบัญชีของของวิทยาลัยนราธิวาสค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยตอนนี้ตอนนี้ตัวเองน้องไก่น้องไก่ทำงานอยู่ที่ไหนหรือเปล่าคะ
ค่ะ ทำงานด้วยค่ะ ทำงานอยู่ที่แขวงทางหลวงนราธิวาสค่ะ
อ๋อแขวงทางหลวงก็ไม่ได้ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะรับข่าวสารการรับสมัครมาได้ยังไงคะ
ก็เมื่อมีมีการประกาศ
ค่ะ
ประกาศเนาะประกาศหลายๆที่แล้วก็ป้ายป้ายประกาศแต่ละที่อะค่ะที่ทางวิทยาลัยติดประกาศ
อ๋อ อ่า แขวงนี้
แล้วก็ทางเว็บไซต์ด้วยค่ะ
คือด้วยความที่ว่าแขวงเป็นเส้นทางหลักนะคงได้ยินตอนเราแห่รถนะคะน่าจะเปิด
ค่ะ
ก็เคยต้องคงเคยได้ยินมาบ้าง
ได้ได้ยินค่ะทางวิทยุแล้วก็สายทางที่ติด
ชัดเจน ติดปลายไว้นิว
ตาม ใช่ค่ะป้ายไวนิลด้วย
นะคะ เหตุผลอะไรคะที่ได้มาเรียนในสาขาการบัญชี
อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใจอยากจะเรียนวุฒิปวสด้วยอะค่ะไว้เพื่อการสมัครงานเพราะส่วนใหญ่แล้ว
ค่ะ นะ
เอ่อส่วนใหญ่แล้วการสมัครงานจะใช้วุฒิปวสมากในจังหวัดนราธิวาสบ้านเราอะค่ะแล้วก็ทุกพื้นที่ส่วนมากจะเป็นวุฒิปวสที่ใช้ในการสมัครงานนะคะปตรีก็เป็นส่วนหนึ่งก็เราก็เราเรา เราเรียนจบปตรีมาทางด้านตั้งแต่มัธยมจนถึงปตรีเลยเราไม่ได้ เรียนทางด้านวุฒิปวชปวสมาก่อนนะคะก็เลยอยากได้วุฒิปวสเพิ่มด้วยค่ะ
อืม แสดงว่าจบปริญญาตรีมาแล้ว
ใช่ค่ะ
จากมหาลัยไหนคะ
จากมหาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขานิติศาสตร์บัณฑิตค่ะ
นิติศาสตร์นะคะแต่มาเรียนนี่ <laughs> เรียนบัญชี
ใช่ค่ะมาเรียน
มันคนละสายเลยนะคะเนาะ
คนละสายแต่ว่าเราก็ ในเราก็อยากเล่นส่วนมากแล้วเอ่อทางเวลารับสมัครงานอย่างเงี้ยเอ่อทางด้านบัญชีก็รับเยอะวุฒิปวสส่วนใหญ่จะรับเยอะก็เลยเลือกเรียนการบัญชีค่ะ
ค่ะ คือเปิดกว้างกว่าสาขาวิชาที่เราเรียนอยู่
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ที่แขวงนี่ทำงานในตำแหน่งหน้าที่อะไรคะ
ก็ทำทำตำแหน่งการการเงินและบัญชีด้วยค่ะ
เอาด้วยเหตุผลนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
ใช่ก็เลยมาสมัครเรียนปวสด้านการบัญชีค่ะ
เมก่อนหน้าที่เราจะเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเราก็เคยได้พบปะแหละนะกับน้องๆนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนที่อย่างน้อยเราอยู่แขวงละเราต้องต้องมีนักศึกษาบ้างละค่ะที่เดินผ่านแขวงบ้างใช่ไหมมีความรู้สึกไงบ้างกับเห็นกลุ่มน้องๆกลุ่มนั้นที่มาเรียนต่อที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาส
ค่ะในฐานะที่เราเรียนเรียนจบปริญญาตรีมาแล้วก็มาศึกษาต่อด้านวุฒิปวสของวิทยาลัยชุมชนเราเห็นน้องๆแล้วก็พี่ๆที่ต่างวัยได้มาเรียนที่นี่ก็ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยที่เขาเอ่อมีความคิดที่อยากจะเรียนจะเรียนต่อแล้วก็เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้าค่ะ
ในฐานะที่ว่าเราเนี่ยเคยผ่านประสบการณ์การเรียนมหาลัยละกับเราลองเปรียบเปรียบมาเปรียบที่มหาลัยในมหาลัยเราจะเห็นถึงความแตกต่างกับเราจะเห็นความแตกต่างไงกับของวิทยาลัยชุมชนอาจจะเป็นในกรณีที่ว่าวิเราเรียนมหาลัยเราจะเจอเพื่อนรุ่นดาวรุ่นราวคราวเดียวกันแต่มาเรียนที่นี่เราจะเจอคนในลักษณะแตกต่างกันคุณวุฒิต่างกันวัยวุฒิต่างกันในความรู้สึกของน้องน้องรู้สึกยังไงเอ่ย
ก็เราต้องปรับเนาะเวลาเรามาเรียนวุฒิปวสเรามีเพื่อนต่างวัยทั้งรุ่นน้องแล้วก็ผู้สูงอายุก็มีบ้างแล้วก็รุ่นคราวเดียวกับเราอ่าเราก็ต้องปรับอยู่ด้วยกันมีนิสัยที่ต่างกันก็ต่างพ่อแม่ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วปรับตัวยากไหมระหว่างที่เราตอนเราย้อนไปตอนที่เราเรียนมหาลัยเราเจอในเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันในเรียนชั้นเดียวกันกลับมาอยู่ที่นี่เราเจอคนต่างวัยกันอ่ะอันไหนในความรู้สึกของน้องไก่ที่ปรับตัวยากกว่ากัน
สำ สำหรับไก่นะคะด้านการอยู่ร่วมกับสังคมแต่ละที่อยู่ได้หมดเลยค่ะเป็นคนอัธยาศัยดีเพราะว่ามันต้องอยู่ให้ได้เนาะสังคมสมัยนี้ค่ะ
ค่ะนี่นะคะเป็นน้องไก่เนาะน้องไก่ก็บอกแล้วว่าความรู้สึกมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะระหว่างเรียนมหาลัยกับมาเรียนที่นี่นะคะ
ค่ะ
อยากให้น้องไก่ค่ะฝากถึงน้องๆพี่ๆน้องๆที่พลาดโอกาสในการเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสในปีนี้
ค่ะสำหรับน้องๆพี่ๆที่อยากเรียนแล้วพลาดโอกาสในปีห้าเก้านี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูทางเว็บไซต์หรือติดต่อติดต่อทางมหาลัยโดยตรงหรือติดตามทุกข่าวสารนะคะในช่วงนี้ว่ามีการรับสมัคร อ่ามีรับสมัครอ่า
เปิดรับสมัครในช่วงไหน
มีรับมีการเปิดรับสมัครในช่วงไหนบ้างคอยดูติดตามไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ นี่นะคะเป็นน้องไก่นะ อย่าลืมนะ น้องไก่เขาบอกแล้วนะคะว่าถ้าใครพลาดในปีนี้ก็ติดตามข่าวสารของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้ค่ะ ว่าเราจะไปเปิดอีกทีหนึ่งช่วงไหนนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งร้องไห้ปีหน้าเราเปิดอยู่
ใช่ค่ะ
<laughs> นะคะนี่ค่ะน้องไก่ลาท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอานิสามะนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ
ตอนนี้น้องอลิสทำงานอยู่หรือเปล่าคะหรือว่ายังอยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ ไม่ได้ทำงาน
ยังไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
ได้รับข่าวสารการรับสมัครของของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสจากช่องทางไหนคะ
คือติดต่อสื่อสารกับเพื่อนค่ะ พอดีเพื่อนเรียนอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนยะลา
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนก็ได้โทรมาบอกว่าอ่าวิทยาลัยชุมชนได้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ก็เลยได้เข้าอ่า search ใน Google นะคะ ทางเว็บไซต์ก็เลยลองสมัครดูค่ะ
น่าแสดงว่าน้องน้องอลิสนี่เป็นคนนราธิวาสหรือเป็นคนยะลาหรือว่ามีเพื่อน
เป็นคนปัตตานีค่ะ
เป็นคนปัตตานี ปัตตานีก็มีวิทยาลัยชุมชนปัตตานีอยู่แล้วเหตุผลถึงทำไมถึงเลือกมาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสแทนที่จะเป็นวิทยาลัยชุมชนปัตตานี
คือพอดีว่ามาอยู่บ้านแฟนที่นราธิวาสค่ะ
น้องน้องอลิสมีแฟนแล้ว <laughs> นะคะหนุ่มๆที่กำลังดูอยู่เสียใจด้วย <laughs> แล้วได้มาเรียนนี้ที่เรื่องเรียนสาขาประถมวัยมีเหตุผลอะไรมีเหตุผลอะไรอยู่ในตัวหรือเปล่าถึงเลือกสาขานี้
ประการแรกนะคะ
ค่ะ
รักเด็กชอบเล่นกับเด็กๆ แล้วก็อยากเป็นครูสอนเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะ จ้ะพูดเหมือนนางงามเลยค่ะนะคะเดี๋ยวปีหน้าค่ะนางนพมาศนะคะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับการที่เราเราอยู่บ้านเราอยู่บ้านเราเจอสังคมอีกรูปแบบหนึ่งตอนเราเรียนมัธยมเราเจอสังคมก็อีกรูปแบบหนึ่งตอนเรามาเรียนที่เนี่ยเรามาเรียนที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเราจะเจอเราเจอสังคมที่ค่อนข้างหลากหลายในคนในบุคคลที่ค่อนข้างมีอายุบ้างอายุมากกว่าเราบ้างน้อยกว่าเราบ้างคุณวุฒิต่างกันบ้างวัยวุฒิต่างกันบ้างน้องอลิสรู้สึกยังไงบ้าง
คือรู้สึกดีค่ะ แล้วก็เราจะได้ปรับทัศนคติให้เข้ากัน
อือฮึ
คือพี่เขาอายุมาก น้องเขาอายุน้อยกว่าเรา แต่เราก็สามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ ถ้าเรามาอยู่ในวิทยาลัยเดียวกัน เราคือเพื่อนกันค่ะ ไม่ว่าจะอายุมากหรือน้อย เราคือเพื่อนกันค่ะ
ทัศนคติที่ว่าที่พูดถึงนี้อาทิเช่นที่เจอเจอมาตอนที่เราเรียนโอเคน้องน้องต้องเรียนปรับพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะในช่วงเวลาของการปรับพื้นฐานแล้วก็ช่วงเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมอ่ะไอ้คำว่าทัศนคติในมุมมองของน้องค่ะที่แตกต่างกันในที่นี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะ คือความคิด
อ่าฮะ
หรือนิสัยของแต่ละคนค่ะ
ก็คือต้องปรับตรงนั้นจูนกันให้อยู่ในจุดกึ่งกลางที่ทุกคนยอมรับได้
ใช่ค่ะ
แล้วในตัวในในของน้องตัวนี้เราจูนมากหรือปรับหรือว่าเราปรับทัศนคติมากน้อยแค่ไหนในการเรียนต่อที่นี่
ค่ะ ก็พยายามปรับให้อยู่กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ให้ได้จนกว่าจะเรียนจบจะรับอนุปริญญาค่ะ
นี่นะคะเป็นความรู้สึกของน้องอนิสนะคะ น้องเขาบอกแล้วว่าจะอยู่ให้ได้นะคะจนถึงจบ
ค่ะ
แสดงว่ามีความหวังที่จะเรียนจบให้ได้ภายในสองปีครึ่งนี้สามปีนี้
ค่ะ หวังเป็นอย่างสูงค่ะ
ในการเรียนในครั้งนี้นอกจากว่าเรารักเด็กแล้วเรามีแรงจูงใจอื่นๆไหมคะในการที่จะศึกษาต่อ
คือเคยสิ้นหวังในการเรียนมาก่อนคือเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะแล้วก็เรียนไม่จบก็คือออกมาก่อนก็คือเป็นแรงบันดาลใจอะค่ะอยากศึกษาต่อให้จบ
เพื่อความหวังเนาะ
ค่ะ
นะคะ เพื่ออนาคตของตัวเองด้วยนะคะ คนเราค่ะย่อมมีสิ่งที่ผิดพลาดอยู่แล้วแหละในตัวเราจะว่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะสามารถปรับตัวปรับใจแล้วก็ยอมรับในจุดๆนั้นหรือเปล่านะคะสำหรับน้องๆค่ะท่านใดที่กำลังสิ้นหวังอยู่ นี่ดูน้องอันนี้เป็นตัวอย่างได้
ค่ะ
ฝากฝากอะไรถึงน้องๆพี่ๆน้องๆที่พลาดโอกาสในการเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสปีนี้ค่ะ
ค่ะฝากถึงพี่ๆน้องๆนะคะที่ไม่มีโอกาสหรือมีโอกาสมาศึกษาต่อเถอะค่ะที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสโอกาสไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวโอกาสมีหลายครั้งนะคะปีหน้ายังมีอีกปีหน้าไม่มีก็ปีหน้าอีกยังมีอีกนะคะสมัครเรียนเถอะค่ะ
นะคะนี้นะคะน้องอนิสบอกแล้วว่าถ้ายังไงอย่าพลาดอย่าผิดหวังให้รีบมาเรียนต่อนะคะปีนี้ไม่มีปีหน้ายังมีต่อเราเปิดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า
ค่ะ
จะไม่มีนักศึกษามาเรียนแต่คงไม่มีจุดๆนั้นนะเราคงจะเปิดไปเรื่อยๆนะคะถ้าไงถ้าใครที่กำลังสิ้นหวังอยู่ก็สามารถมาเรียนต่อได้ค่ะที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสปีหน้าเราจะเปิดกันช่วงเวลาไหนอะไรยังไงก็ต้องติดตามชมค่ะเดี๋ยวน้องอลิสน้องอลิสลาท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา
พวกเราทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเถอะ มาร่วมกันสร้างสรรค์ชุมชนของพวกเราให้งดงาม จนเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วไป ให้เขาทั้งหลายเก็บความรู้สึกดีๆและความมีน้ำใจของพวกเราเอาไว้ และกล่าวขานถึงความดีและความมีน้ำใจของพวกเราไป ตราบนานเท่านาน
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา
เป็นไงบ้างคะสำหรับข้อคิดข้อฝากนะคะจากน้องๆนะคะน้องก็บอกแล้วค่ะว่าใครที่พลาดโอกาสในปีนี้อย่าลืมนะคะปีหน้าเรายังเปิดรับสมัครอยู่การตามหาความฝันนะคะก็คือเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่น่าทำมากที่สุดถ้าไงใครที่พลาดพลั้งไปแล้วนะอาจจะไม่สามารถจะเคยไปเรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าลืมนะคะลุกขึ้นใหม่ค่ะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้นะคะส่วนปีหน้าเราจะเปิดรับสมัครกันเมื่อไหร่ต้องติดตามชมกันค่ะต้องติดตามโดยสามารถติดตามข่าวสารของวิทยาลัยชุมชนได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือทางรายการรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชนของเรา ชุมชนแข็งแกร่งร่วมแรงร่วมใจ เดินคู่กันไป ดังใจที่ฝัน พัฒนาคนในชุม